ภาวะ shock loss น่ากลัวหรือไม่นะครับ ภาวะ shock loss จริงๆแล้วก็คือภาวะของผมเส้นยาวเส้นเดิมของเราเนี่ยนะครับ บริเวณใกล้กับที่เราปลูกผมเส้นใหม่เนี่ยมันมีการร่วงไปนะครับ ผมเส้นยาวๆที่มันร่วงไปเนี่ยอาจจะร่วงในช่วงประมาณสัก 2 อาทิตย์จนถึง 2 เดือนหลังจากปลูก โดยปกติแล้วเนี่ย shock loss เนี่ยจะค่อยๆงอกขึ้นมาเองได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้มีปัญหาไปรบกวนต่อตัวรากผมรากผมยังสมบูรณ์ดีเดี๋ยวก็จะค่อยๆงอกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อย่างกรณีเคสนี้นะครับ เคสนี้ได้มาทำการปลูกผมกับเราไปในโซนด้านหน้านะครับ แล้วก็มีการปลูกแซมเข้าไปตรงโซนด้านในตามแนวแสกนิดนึงเหมือนกันนะครับ ปลูกไปเมื่อ 3 เดือนก่อนนะครับ รูปนี้เมื่อ 2 เดือนนะครับ หลังจากปลูก 2 เดือน รูปนี้หลังจากปลูก 3 เดือนแตกต่างกันยังไงนะครับ หลังจากปลูก 2 เดือนนี้นะครับ ในช่วง ด้านหน้าบริเวณที่เราปลูกไปจะมีการร่วงตามปกตินะครับ จะร่วงสัก 50-80% ได้เป็นภาวะปกติในโซนนี้ แต่ในโซนนี้ จะร่วงไปเยอะเลยนะครับ จะสังเกตว่าร่วงไปเยอะเลย อันนี้เกิดจากการ shock loss คือผมเส้นยาวของเดิมเนี่ยมีการผลักมีการร่วงไป เนื่องจากเรามีการปลูกแซมแถวๆตรงโซนนี้ด้วยนะครับ ตอนช่วง 2 เดือนต่อ 3 เดือนเนี่ยนะครับเราจะเห็นความแตกต่างก็คือตรงบริเวณที่ shock loss เนี่ยที่ผมยาวของเดิมเนี่ยร่วงไปเนี่ยนะครับเริ่มกลับขึ้นมาใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นภาวะปกติของภาวะ shock loss ที่มีโอกาสที่จะค่อยๆขึ้นมาใหม่ได้ เนื่องจากเราเป็นการปลูกแซมโดยที่เราไม่ได้ไปกระทบกระเทือนถึงตัวรากผมของเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราปลูกแซมในตำแหน่งไหน อย่างเช่นตามแนวแสกตามด้านบนนะครับ แล้วเราดูแลผมของเดิมดี ไม่ได้ไปกระทบกระเทือน ไม่ได้ไปตัดโดนรากผม รากผมยังสมบูรณ์ดี สเต็มเซลล์ของตัว รากผมยังสมบูรณ์ดี ก็สามารถที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้ครับ